ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผม BigPlaza นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับผม อ่าเมื่อคลิปก่อนนะครับ เมื่อคลิปก่อนเราสอนหาเสียคิและบอกจุดที่โลกสองไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกจุดที่โลกสามบ้างนะครับผม อ่ะ โอเค เอาจุดแรกก่อนเลยนะ จุดแรกก็ที่เกาะนี้แหละ เกาะแรกเลย เรามาจากโลกสองปุ๊บก็จะมาอยู่เกาะแรกตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูจุดกัน ให้ทุกคนวิ่งวิ่งมาแบบนี้นะ นี่นี่จึบจึบแล้วนี่ เห็นไหมเกิดอยู่พอดีเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีสีอะไร โอ้โหสีแรไม่ขายนะครับ เพิ่มขอปิดเสียงอันนี้ดีกว่า เสียงเสียงปิดทั้งหมดเลยแล้วกัน <laughs> ขอปิดทั้งหมดเลย อ่าโอเค เนี่ยครับก็จุดแรกนะ เดี๋ยวจุดจุดที่สองไปดูจุดที่สองกัน จุดที่สองผมแนะนำไปเปิดประตูนะทุกคน มันจะได้ไปไว ไปที่อันนี้เลยดีกว่า เกาะนี้นะ เกาะกลางเนาะ เกาะปราสาทวิ่งมา มันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่นี่อยู่ตรงนี้เลย เนี่ยมันจะยืนตรงนี้เลย นี่ก็เป็นจุดที่สองนะครับทุกคน อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่มันก็จะยืนโดดเลยนะ <laughs> ยืนโดดตรงนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปจุดที่สามกัน จุดที่สามให้ให้ใช้เครื่องวาร์ปก็ได้นะ ใช้เครื่องวาร์ปก็ได้นะ แต่ถ้าถ้าเกิดคนคนที่ยังไม่ได้ตีแอดมินนะจะยังจะยังใช้ไม่ได้นะ นี่นะ จุดที่สามจุดที่สามอยู่เกาะสตรีนะ นี่นี่ให้ทุกคนมองมาที่ปราสาทนะ แล้วก็มาตรงนี้ นี่นี่แล้วมันก็จะยืนอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยยืนอยู่ประมาณเนี้ย ประมาณตรงนี้แหละ นี่เนาะ นี่ก็เป็นจุดที่สามนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปดีกว่าเนาะ เป็นจุดที่สี่นะ จุดที่สี่ก็จะเป็นกระเป๋าเนาะ กระเป๋ากระเป๋า ให้ทุกคนเริ่มจากตรงนี้ก็ได้ แมนแมนชั่นให้คนวิ่งวิ่งมาจึ๊บ วิ่งตรงไปวิ่งตรงไป ปิ้วแล้วทุกคนเห็นปะจุดฟาร์มเวลตรงเนี้ยที่มันเป็นเป็นแบบค่ายอ่ะ วิ่งเข้ามาเลยนะ วิ่งเข้ามา วิ่งขวามานะแล้วก็กระโดดข้ามตรงนี้ไป แล้วมันก็จะเกิดอยู่ประมาณตรงเนี้ย มันเกิดตรงนี้เลย มันก็จะยืนยืนอยู่ตรงนี้เลยนะ อืม อ่ะ อันนี้จุดที่เท่าไหร่นะจุดที่สี่จุดที่สี่ตรงนี้ปึ๊บ จุดที่ห้าเนาะ มันก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะอยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ ให้ทุกคน วิ่งตรงไปทุกคนเห็นหินปะวิ่งหินตัวเนี้ยแล้วก็วิ่งไปนู่นเลยนู่นมันจะยืนอยู่ตรงนั้นแหละ นี่นะมันจะยืนอยู่ตรงเนี้ย นี่เลยนะ นี่ มันก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> อ่ะโอเคจุดต่อไปนะครับจุดต่อไป เอาไม่ไม่ใช้ดีกว่า มันก็อยู่ไม่ไกลกันแหละอ่า นี่เริ่มจากตรงนี้ทุกคน ให้วิ่งมาตรงนี้เลย วิ่งลงไปเลย วิ่งตรงไปวิ่งตรงไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ทุกคนจำห้องนี้ได้ปะ ห้องไอ้มอสเลเวลที่เราต้องใช้เลเวลหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหรืออะไรนี่แหละสักอย่างนี่แหละ ให้จำจุดตรงนี้ไว้นะ แล้ว พอยืนตรงนี้ก็ได้แล้วก็มองไปตรงนู่น นู่นที่สะพานสะพานแตก เนี่ยมันก็จะอยู่บนสะพานตรงนี้เลยนะ นี่มันก็จะยืนอยู่ตรงเนี้ย มันจะยืนอยู่ประมาณนี้เลยนะทุกคน โอเคครับสำหรับจุดนี้ก็ ตรงนี้แหละเออ <laughs> โอเคครับก็ไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะ ต้นไม้ใหญ่เนาะ เดี๋ยวดูที่ท่าเรือก่อนนะตรงนี้คือท่าเรือนะ ตรงนี้คือท่าเรือปุ๊บให้ทุกคนวิ่งวิ่งไปทุกคนเห็นอันนั้นปะ เนี่ยมองตรงไปอ่ะ ใต้รากอ่ะ นี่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  ให้วิ่งตรงไปเลยนะจึ๊บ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  ปิ้วแล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้นะ <laughs> เลยมา เนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย บนหินนี้เลยอ่ะ อยู่ไม่นิ่งเลยกูเนี่ย โอเคนะทุกคนก็ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะในโลกสามนะ โอเคก็ประมาณนี้นะ ทั้งหมดมันมีกี่จุดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมนับไปดู จุดแรกจุดแรกก็จะเป็น ท่าเรือนะทุกคน ท่าเรือพอร์ตทาวนั่นแหละ อันนี้จุดที่หนึ่ง ตรงนี้จุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สองก็จะเป็นอะไรนะเมื่อกี้ เกาะกลาง จุดที่สอง จุดที่สองเกาะกลางสองแล้วก็สตรี สตรีสาม แล้วก็บนบนเกาะเต่าจะมีสามจุดก็เป็นหกแล้วก็ เกาะต้นต้นไม้อีกหนึ่งก็เป็นเจ็ด มันมีทั้งหมดเจ็ดเนาะ โอเคครับสำหรับลูกสามก็มีจุดขายเสียคิ เจ็ดจุดนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเป็นประโยชน์ให้ใครได้บ้างไหมครับผม โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย